CB คันอื่นเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับไฮไลท์เลย นี่ครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ โช้คหน้าแบบ upside down นะครับจัดเต็มนะครับ แล้วก็ปั๊มหน้าเป็นแบบ Brembo ตัวนี้ของพี่ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ยสวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว biker ทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์และน้องชายดุกฮัมซิ่งนะครับ วันนี้น้องชายดุกก็จะมาพูดถึงอาการของรถคันนี้มันเป็นยังไงก็ให้น้องดุกลองวิจัยก่อนวิเคราะห์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขออนุญาตพี่เขา
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ที่ต้นครับ
พี่ต้นครับสวัสดีครับพี่ต้นรถพี่เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะไม่เหมือน CB คันอื่นเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับไฮไลท์เลย นี่ครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ โช้คหน้าแบบ upside down นะครับจัดเต็มนะครับ แล้วก็ปั๊มหน้าเป็นแบบ Brembo ตัวนี้ของพี่ได้มาเท่าไหร่ครับเนี่ย Brembo นะ
หมื่นเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ครับ
มันเหมือนปั๊มตัวเดียวกับพวกดูคติเลย
ครับ
มันจับได้ใช่ไหมครับพี่
ครับ
ส่วนโช้คหน้าของพี่นี่เป็นของอะไรครับเนี่ย
โอ้ว่า
ตัว R
ครับ
อ๋อตัว R สีทอง ว้าวพี่ส่งได้ไหมครับ
ครับไปได้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
17,000หรือ18,000เลยครับ
อ๋อพี่ส่งไปได้ที่ไหนครับ
สั่งแล้วสั่งในเพจนะ
อ๋อเขาได้มาให้เลย
ครับเลือกสีมาเลยครับ
อ๋อเลือกสีได้ด้วย
ครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อพี่เขาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเขาเรียกว่า ลิงก์ไว้ให้นะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ ABS ใช่ไหมครับพี่
ครับ
แล้วจะทำไมต้องจับตรงนี้ครับ
อันนี้ทำเองครับ
<laughs> เดี๋ยวถ้าปกติเราต้องจอดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ได้ ครับว่าตัวเดิมมันอยู่ตรงไอ้ขาปั๊มเลยครับ
อ๋อ
ตัว ปั๊มนี่ชิ้นเก่าครับ
ครับ นะครับอ่ะรายละเอียดของแต่งของพี่เขาตัวนี้คือเป็น CB 650F ปีเท่าไหร่ครับพี่
ปี2018หรือ19
19 นะครับแต่ upside down นี่จัดเต็มเลยเหมือนรถปีใหม่นะฮะ โอ้คันนี้ไม่เหมือนคันอื่นนะครับเพื่อนๆดูจัด upside down ปั๊ม Brembo เต็มระบบหลังนะ หลังตัวเดิมนะครับ
หลังเดิมครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นท่อ Akrapovic Shorty นะครับเพื่อนๆให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น full ไหมล่ะพี่หรือว่า
ไม่ครับ
เป็นslip-on นะครับไทเทเนียมนะครับ
ครับที่บอร์ดครับ
ค่อนข้างที่จะสวยงามครับเพื่อนๆดูครับ แล้วก็จะมี rack เขาเรียกว่า rack ใช่ไหมครับ rack ข้างใช่ไหม
อะไรเนาะผมจำไม่ได้กัน
กันล้มเหรอ เป็นของ K2 เนาะ ใช้งานได้ดีไหมพี่ตัวนี้กันได้ล้มแปะเลย
ลมมาทีนึงครับ
ล้มไปทีนึง
อันนี้สั่งมาแล้วยังไม่มาร่วมก่อน
โอ้อันนี้คืออันนี้ไม่มาแต่อันนี้ล้มก่อน
ครับมันลื่นเอารถไปล้างแล้วมันลื่น
อ๋ออันนี้คือล้มเองใช่ไหมพี่
ครับอันนี้ก็ล้มอีกครั้งหนึ่งมันลื่นเหมือนกันมากันได้ดิ
แต่มีตัวนี้แล้วเนาะนะครับเพื่อนๆช่วยได้จริงๆนะครับ rack ข้างนะครับเพื่อน
สั่งแล้วยังไม่มาล้มก่อน
ๆครับ ปกตินี่พี่เดินทางบ่อยไหมครับเนี่ย
ก็ทุกอาทิตย์นะครับ
โอ้เดี๋ยวนี่ด้านบนครับเป็น Brembo เบอร์19ใช่ไหมครับ
ครับ
จัดมาเท่าไหร่พี่ ตัวนี้
มัน จำไม่ได้เหมือนกันราคา
หมื่นนิดๆใช่ไหมครับ
ครับ
หมื่นนิด
หมื่นกว่า
ๆอ๋อ13,000ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้
ก็ซื้อเป็นคู่ก็ประมาณ 17,000 18,000นี่แหละ
อ๋อแล้วชิวหน้านี่เป็นของK2 ตรงรุ่นไหมครับเนี่ยพี่หรือว่ามัน
ตรงรุ่นอยู่ครับ
อ๋อมาซ้ายขวาหรือเปล่าพี่
อะไรครับ
ตัวเขาเรียกว่ามือคลัตช์มือเบรกมาพร้อมกัน
ครับมาเป็นชุดเลยครับของแลมโบ้
อ๋อตัวนี้ก็จะมีอากาศ นะครับ สุดยอดจริงๆครับอันนี้น้องชายลุกนะครับ เป็น อาการรถพี่ตอนแรกเป็นอะไรครับเสียงมัน
ก็ตอนลากรอบมาดังแก๊ดเลยครับ
อ๋อมันแก๊ส
ใกล้รอบใกล้จะตัดครับ
ลองดูที่โซ่ราวลิ้นก่อนครับ
อ๋อตอนแรกนะครับน้องชายผมก็จะเช็คที่โซ่ลิ้นวันนี้ผมไม่ได้มาเชิงรีวิวนะแต่เห็นรถพี่เขาค่อนข้างที่จะ OP แต่งจัดเต็มนะครับก็เลยวันนี้เป็นคลิปแก้ปัญหาแล้วกันเนาะชายลุกเนาะ
ได้ครับลองดูครับลองดู
ก็ ลองดูนะครับอันนี้คือเกิดจากปัจจัยหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโซ่ราวลิ้นหรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นไรครับ
ร้อน
นี่ครับ เอาไป
ร้อนอยู่
ร้อนน้องทำไมไม่ใส่ถุงมือครับ
โอ้ยมือผมรับได้
พี่มาจากไหนครับเนี่ยพี่
จากท่านี้ครับ
ฮารี่อ๋อ คลายสกรูตรงนี้ออกนะครับคือเป็นตัวปรับตั้งโซ่ราวลิ้นใช่ไหมครับน้องลุก
ใช่ครับ
ค่อนข้างที่จะร้อนนะ งานรีบ <laughs> งานร้อน ร้อนนะครับ อะไร
ไม่ใครน็อต
ได้ดูทั้งรถสวยได้ดูทั้งวิธีการแก้ปัญหาครับเพื่อนๆคลิปนี้ทีนวันทูอินวันจริงนะ นี่ครับใส่อุปกรณ์พิเศษเข้าไปใช่ไหมครับลูกเป็นตัว
ใช่ครับ
อุปกรณ์พิเศษของทาง MT Speed Shop นะครับเป็นตัวตั้งโซ่ราวลิ้นของตระกูล650นะครับ
หาซื้อไม่ได้นะครับ
หาซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องปั๊มอย่างเดียวใช่ไหมครับ
<laughs> ปั๊มอะไรครับปั๊มผู้สาวอย่างนี้บ่
ดูนะครับ เป็นมือขาวเนี่ยอันนี้คือสายอะไรของพี่เขา
อะไร
นี่ในสายอะไร
มันอยู่ข้างในนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เซนเซอร์อะไรสักอย่างนี่แหละ
นะครับ นี่คือการติดตั้งอุปกรณ์ใช่ไหมครับน้องดุก
นี่คือตึงโซ่ครับ
ตึงแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ปิดแล้วเหรอ
ผมกำลังจะตึงไง
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันร้อนอยู่
โอเคครับมันทำไมไม่ใส่ถุงมือครับ
ไม่เป็นไรครับผมทนได้
อ๋อมือด้านแล้วใช่ไหม
เฮ้ยหน้าด้านด้วย
<laughs> ไอ้เจ็ดเค เดี๋ยวเพื่อน น้องชายผมกำลังค่อนข้างที่ ขันปรับตั้งไปนะครับ
ได้แล้วครับ
ฮะ
ได้แล้ว
เสร็จแล้วเหรอโอ้เร็วจังเลยอ่ะ ทำไมเร็วจัง
เดี๋ยวลองดูก่อน
เราจะลองดูได้โอกาสฟังเสียงชุดท่อชุดนี้พอดีอาคาโพวิกนะครับเป็นช็อตตี้ สตาร์ทดูครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับตะกี้เสียงที่มันเป็นเสียงจากเครื่องยนต์มันไม่ใช่นะครับ เป็นเสียงของ crash bar นะเพื่อนๆมันขาดนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใส่ crash bar นะครับ ก็หมั่นเช็คดูด้วยนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เสียงมันจะมาตอนรอบเครื่องสูงๆครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ